ใช้ใช้ได้ครับใช้ได้อันนี้ใช้ได้
เสาแล้วเสาแล้ว
โอ้แต่ก็เศร้าลูกเอ้ยพ่อพ่อพ่อมาดูลูกหน่อยเร็ว
ยัง
มาดูลูกหน่อย
เอา
ปวดหัว
กูไปโรงเรียน
ไข้เป็นไข้
ฮะ
เป็นไข้
โอ้ไข้บ่
อืม
โอ้เสาเสาลูกเสาเสาเออเสาเสาเอาฟ้าวเสาเด้ออยากได้อย่างเดี๋ยวพ่อซื้อให้อยากได้อย่างพ่อซื้อให้ฟ้าวเสาเด้อจะได้ไปโรงเรียน
ได้ลาลาบูบู
ลาบูบูไม่อย่างน้อยลาบูบูไปไปไปเอามาให้ลูกไปเอามาให้ลูก
เอ้า
เท่าไหร่นี่
สองพัน
โอ้ยสองพันไปได้นี่เอา
มันน้อยน้อยเว้า
น้อยอีกเอาให้มันฟ้าวเสาเด้อได้ของเล่นฟ้าวเสาเอาไว้ก่อนโอ้ยมันป่วย
ยังน้อยอยู่น้อยน้อยเว้า
โอ้ย
อายคนลงไปเล่น
อายคนย้ำกับแพงได้เนี่ยแต่นั้นก็ห้าหกพันแล้วเอาได้บ่หมอมาตรวจแล้วบ่นี่
โอ้เดี๋ยวหมอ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 มา
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับ
มาหมอมาพอดีอ่ะหมอ
โอ้
เอาตรวจด้วยหน่อยครับเป็นยังไง
น้องอาการเป็นยังไงครับเนี่ย เอาวางตุ๊กตาก่อนนะครับหนู
อืม
เออเดี๋ยวหมอตรวจคลื่นหัวใจก่อนนะ
อืม
หัวใจไม่เต้น
อืม
หัวใจไม่เต้นครับ
หมอ
ฟังดิฟัง
โอ้พี่ฟังพี่ฟัง
เออ
เสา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 
ยกมือยกมือหน่อยยกมือหน่อย
ก็หม่อมบาง
อาปากอาปาก
อาปากดู
อืมไม่ได้แปรงฟันมากี่วันแล้วครับอ่าดูจากอาการแล้วนะครับ คุณพ่อ
เป็นยังครับนี่
น้องน่าจะแพ้พิษต่อครับ
อ๋อโดนต่อต่อย
โดนต่อต่อยมาหรือเปล่า
มันมีวิธีแก้ป่ะครับคุณหมอ
ตามหลักวิทยาการนะครับ ต้องใช้รังต่อมาแก้ครับ
โอ้ผมมีอยู่หลังต่อนะ
อ๋อ
เออนี่นี่
เออลายอยู่ด้วย
โอ้ใช้ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้
เสาแล้วเสาแล้ว
เอาเสาเลย
เห็นไหม
โอ้เอารังต่อมาแก้
ใช่ครับ
โอ้ขอบคุณคุณหมอครับ
แต่แล้วครับ
โหโห